ดึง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 เลย อืม เก็บผักครับ เก็บผัก เก็บผัก โอ้เหลือจักต้นเนาะ ต้นไหนครับ ต้นนี้เนาะครับเนาะ อันนี้ล่ะเรากินบ่หลายดอก เอาขึ้นหน่อยใบ ต้นนี้เนาะครับเนาะ นี่พามาเก็บผักครับผม มาครับผมวันนี้จะพามาตำแมงกะพรุนครับ เบิ่งพุ่น ลวกเครื่อง
นี่หยัง
ลวกลวกเครื่องหลายครับ หยาบหยาบ เดี๋ยวเรื่องผู้ตำ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยบ่เห็นหุ่ง
เฮ้ย เป็นหยังเหลื่อมตา
อืม อืม อืม
เก็บกับโต๊ะเกล็ดเขียว เรียบร้อยครับผม มาเลยครับเด้อวันนี้ มาชิมนำกันครับ บุ้ย บ่เป็นปลากระลังพี่น้อง <laughs> บ่เป็นปลากระลังครับ ตำแมงกะพรุนครับผม มา เทื่อแรกครับผม เทื่อแรกที่เอามาตำส่วนมากเคยกินแต่นำเนื้อย่างเคยกินแต่นำหมูกระทะครับผม แต่ว่านั้นลองแบบตำนะครับ มาเลยครับเด้อมาชิมไปนำกัน นะครับดึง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 เลยอุ้ย อืม สุดยอดเลยครับผม ผักสดๆจากสวนนะครับ สวนทางหลัง ว่างอยู่นี่ก็กล้องผักครับผมเอาผักออกแล้ว อืม อืม กรุบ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 กรอบอีหลีครับ อืม ลวกสุกโพดบ่ ผมก็บ่รู้ว่าเขาลวกส่ำใดนะครับ เอาจน <laughs> ตอนบักใหญ่ครับผม เหลือคำหนึ่งพอดีพอดี นี่ครับ ตักน้ำมันใส่ โอ้ บ่ได้เอาผักกันตีนมาเนาะครับเนาะ โอ้ย หน่อยเดียวนึง มาครับ อื้อหือ อื้อหือ ตอนพอดีคำนะครับ โอ้ สวงสวง ตาซื่นเลยครับ ตรงซะกันเนาะ อื้อหือ ถ้าผู้ใดมักแบบกรุบๆแนวนี้บอกเลยว่ามักแรงครับผม ถูกใจครับ แบบกรอบกรุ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 บ แซ่บหลายครับ ใส่กับน้ำปูปลาร้าเราเนี่ยแล้วเลย จั๊วะจั๊วะจั๊วะ น้ำปลาร้านัวๆเรา อื้อหือ อื้อหือ ไฟผมก็โยโย่ ยุบยับยุบยับยุบยับอยู่ครับตอน มาครับอีกคำ แซ่บๆนำกันครับผม ให้พี่ให้น้องอีกคำครับผม อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกคู่ทุกคนครับผมร่ำๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับขอบคุณหลายๆครับในการติดตามและเบิ่งและชม กดเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวไมค์ขอบคุณหลายๆนะครับผม ไปฝากไว้เพียงเท่านี้มื้อหน้าพ้อกันใหม่ครับ